ขอพิณหน่อยดิ
เฮ้ย ยังมีอยู่อีกเหรอ บี บี มือถือแลกพินในตำนาน หายไปไหน ตอนนี้ทำอะไรอยู่ ย้อนกลับไปในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า บี บี คือโทรศัพท์มือถือที่พัฒนามาจากเพจเจอร์รุ่นโบราณ ไม่มีแป้นพิมพ์ ก่อนจะเปลี่ยนมาเป็นโทรศัพท์มือถือแป้นพิมพ์ครบครัน แถมโทรออกรับสายได้ โดยบริษัท Blackberry จำกัด อดีตราชามือถือแห่งยุค สองพัน เคยยืนอยู่บนจุดสูงสุด ระหว่างปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบ ครองส่วนแบ่งตลาดมือถือโลกถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่แล้วเขาก็หลุดออกจากบัลลังก์แท่นนี้ไปเมื่อปี สองพันเจ็ด Apple ได้เปิดตัว iPhone ที่มาพร้อมหน้าจอระบบสัมผัสที่เต็มไปด้วยแอปให้เล่นมากมาย และถึงแม้ในปีแรกที่ iPhone เปิดตัวจะยังไม่สั่นคลอน บี บี มากนัก เพราะยังทำยอดขายได้ถึง สามพัน ล้านเหรียญอยู่ แต่จุดตกต่ำมันคือหลังจากนั้นค่ะ เมื่อ บี บี อีโก้จัด เขาไม่เชื่อว่า iPhone หน้าตาแบบนี้เนี่ยนะ จะโค่นเขาลงได้ พอเข้าสู่ปี สองพันสิบสาม สิ่งที่ไม่เชื่อมันดันเกิดขึ้นจริงค่ะ บี บี เหลือส่วนแบ่งในตลาดโลกเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะตั้งแต่ที่ Apple เปิดตัว App Store มาในปี สองพันแปด มันทำให้เหล่านักพัฒนาและโปรแกรมเมอร์ ต่างก็หันมาเขียนแอปเข้า iPhone กันทั่วโลก บี บี ตัดสินใจแก้เกมใหม่ เปลี่ยน ซี อี โอ และทิ้งความเป็นสมาร์ทโฟนไปจนหมดสิ้น เพราะต้องทำใจแล้วค่ะว่าในยุคที่ผู้คนไถจอสัมผัสกันแบบฟินๆ จะกลับมากดปุ่ม แบบนี้ก็คงยาก เขาจึงมุ่งสู่ธุรกิจ Cyber Security ที่ครอบคลุมตั้งแต่รถยนต์อัจฉริยะ ระบบการเงินโลก การดูแลข้อมูลให้กับรัฐบาลอเมริกา และอื่นๆอีกมากมาย และหลังจาก บี บี เปลี่ยนบทบาทใหม่ ก็มีแนวโน้มว่าผลประกอบการที่จากเดิมติดลบ เจ็ดร้อยสามสิบสี่ ล้านดอลลาร์ ในปี สองพันยี่สิบสาม จะเหลือเพียงติดลบ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านดอลลาร์ ในปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งถึงแม้จะยังขาดทุนอยู่ ก็ต้องมาติดตามกันต่อไปค่ะว่า บี บี จะสามารถพลิกกลับมาอยู่รอดในบทบาทใหม่นี้ได้หรือไม่